ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใคร จะชิงของใครใครยอม
พอเมื่อกี้ที่ซ้อมไว้บอสแค่รักใคร่ถนอม
แล้วร้องได้ยังล่ะ
ก็ มันซ้อมกันแค่เนี้ย
ก็คนมันอินกับชีวิต
ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้า ตลกตกเก้าอี้ หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ ประกาศภาวะฉุกคิด เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ประกาศภาวะฉุกคิด จูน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  แหม่มากันไม่บอกเลยนะครับเนี่ยผมกำลังซ้อมร้องเพลงนะกะว่าจะไปประกวดร้องเพลงบนเวที ตามล่าหาฝันค้นฟ้าคว้ากาแล็กซี่กันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยแต่ท่านผู้ชมที่น่ารักของผมครับ กว่าที่ผมจะก้าวไปเป็นดวงดาวที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยนะครับนอกจากผมนะฮะจะต้องเอาชนะใจคนดูทั้งประเทศที่จะโหวตผ่าน SMS อย่างหน้ามืดตาลายไม่แคร์บิลค่าโทรศัพท์แล้วเนี่ยนะครับเมื่อผมคลอดอัลบั้มชิ้นโบแดงนะที่ตั้งใจทำอย่างสุดปัญญาและดวงวิญญาณของตัวเองเนี่ยนะฮะแม้ว่าเพลงของผมจะดังโด่งทะลุชาร์ตเนี่ยนะฮะเปิดกันทุกผับร้องได้ทุกคนตั้งแต่เด็กอนุบาลยันคุณป้าแม่ค้าที่ตลาด แต่อนาคตทางเศรษฐกิจของผมเนี่ยนะฮะก็ยังหาความมั่นคงได้ยากครับเพลงผมดังจริงแต่จะมีใครซื้อหรือเปล่าเนี่ย จะไปเป็นดอยโดดเด่นบนเทือกเขา มันเป็นไปได้ยังไงครับ ทุกคนร้องได้ ทุกคนเต้นได้ ทุกคนมีเพลงนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์ในเครื่องเล่น MP3 บางคนเนี่ยนะฮะมีเป็นแผ่นซีดีเลยนะครับ แต่ขอโทษเถอะเพื่อน write มาให้ครับ ถามว่าเพื่อนซื้อมาเหรอ เปล่าโหลดบิตมาเพื่อนเอ้ยพี่น้องครับ งานศิลปะเนี่ยนะครับไม่ได้งอกขึ้นมาจากดิน หรือว่าตกลงมาจากฟ้านะครับ ของอะไรก็ตามนะครับที่ได้จากการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถจนสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานนะครับเขาเรียกกันว่าทรัพย์สินทางปัญญาครับ
ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึง ผลงานอันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ เกิดจากการใช้สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะในการสร้างสรรค์ผลงานนั้นให้เกิดขึ้น
ใช่
ลิขสิทธิ์หมายถึง สิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใด ๆ เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้นจากทรัพย์สินทางปัญญาของตนเอง
ใช่
นี่จะพูดเป็นคำเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านนะครับก็ต้องรู้จักและคุ้นเคยนะฮะกับของมีลิขสิทธิ์พวกนี้กันพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ เพลง ซอฟต์แวร์ กระเป๋า รองเท้าเข็มขัดเสื้อผ้าโอ้ยเยอะแยะมากมายครับมันเป็นของที่เราท่านๆใช้กันทุกวันเนี่ยแหละครับพูดถึงตรงนี้นะครับผมก็มีเรื่องน่ายินดีที่จะมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับทราบกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าประเทศไทยของเรานะฮะติดอันดับที่3ครับของประเทศที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์มากที่สุดในโลกนะฮะตามหลังจีนกับรัสเซียไปแบบไม่ห่างกันเลยทีเดียวนะฮอฟนี่ขนาดจีนกับรัสเซียที่ว่ามีประชากรเยอะติดอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะฮะพี่ไทยของเราเนี่ยที่ประชากรประมาณ1ใน4ของเขาเนี่ยยังตามมาแบบไม่ห่างแบบนี้สุดยอดไปเลยนะจ๊ะไทยแลนด์ของเราดินแดนของการแบ่งปันนะครับ โธ่ โอ้ my god ผมเนี่ยไม่อยากจะโทษคุณผู้ชมหรือคนอื่นๆหรอกนะครับ ที่ทำให้คนไทยติดอันดับโลกที่แสนจะไม่น่าภาคภูมิใจในครั้งนี้ เพราะผมเองก็ต้องขอยอมรับแบบแมนๆนะครับว่า ตัวเองก็ไม่ได้ใช้ของที่ถูกลิขสิทธิ์ไปเสียหมดทุกอย่าง ทุยก็ยังว่านะครับ สังคมของเราเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป การเลือกซื้อของกินของใช้ที่มันไม่ถูกกฎหมายเผลอๆอาจจะง่ายกว่าของที่มันถูกอีกนะครับ ผมทราบครับว่าลำพังมนุษย์เดินดินกินข้าวแกงจานละ 30-40 บาทอย่างพวกเราเนี่ยนะครับแค่ภาระทางบ้านก็เยอะเกินรับไหวแล้วครับ ครั้นจะมาศีลธรรมดีซื้อของมีลิขสิทธิ์ทุกครั้งเนี่ยก็เห็นจะไม่ไหวครับแม่แต่ก็น่าเห็นใจนะครับคนที่เขาลงทุนลงแรงสร้างสรรค์งานนะครับอุตส่าห์เหนื่อยยากแต่ได้รับผลตอบแทนไม่คุ้มค่า แต่ผมว่าใครๆเนี่ยก็อยากใช้ของจริงด้วยกันทั้งนั้นแหละครับแต่อย่าลืมนะครับว่าโลกในอุดมคติกับความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ
ของถูกลิขสิทธิ์เหรอคะคิดว่าเหมาะสมแล้วนะคะ แต่ว่าคนไทยก็ยังจะแบบก็ยังจะเอาถูกกว่านั้นอีกเงี้ยค่ะ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างงี้ซื้อของก๊อป
เวลาศิลปินทำงานก็แบบรู้ว่าเขาเหนื่อยอะครับ ถ้าอยากเลิกก็คือแผ่นพวกแผ่นเพลงแผ่นหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดยังไงกับของก๊อปอะครับ มันก็ถูกดีนะ คือเราใส่เล่นๆนะพวกเสื้อผ้าซื้อของก๊อปแต่ถ้าเป็นพวกซีดีอะไรพวกเนี้ยจะซื้อของแท้ เคยซื้อของถูกลิขสิทธิ์อะไรบ้าง ก็จะเป็นพวกที่ซื้อประจำก็เป็นพวก DVD เพลง DVD คอนเสิร์ตอะไรพวกเนี้ยครับ ราคานี้ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจทำมาให้พวกเรา
ในคอมพิวเตอร์เนี่ยบูตเครื่องมาเนี่ย Windows ผมก็เถื่อนแล้วอ่ะ เปิดโปรแกรมมาโปรแกรมก็เถื่อน เพลงก็เถื่อน อะไรต่างๆเถื่อนหมดเลยพี่ เกมยังเถื่อนเลยอ่ะไม่มีของแท้สักอย่างอ่ะ
ตอนนี้ผมสะสมพวกซีดีการ์ตูน อันไหนที่ชอบจริงๆจะซื้อของแท้ครับ ก็บางอย่างสำหรับบางอย่างนี้ก็ถือว่าแพงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบางอย่างเนี่ยของแท้ก็มักจะให้ของแถมเข้ามาด้วย ซึ่งทำให้คนที่ซื้อเนี่ยรู้สึกคุ้มค่ากับการที่ได้ใช้ของถูกลิขสิทธิ์ครับ
ผมอยากเลือกใช้ Windows เถื่อนครับ เพราะ Windows เถื่อนเนี่ยต้องไป crack ไปอะไรครับ มันวุ่นวายมากพี่ ถ้าของแท้ปุ๊บเนี่ยมันอัปเดตได้ด้วยแล้วแบบว่าคือเขา support ดีกว่าอะไรดีกว่ากันครับ
เอางี้ดีไหมครับสำหรับคนที่คิดว่าการใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำอยากเลิกแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนี่ยนะฮะถ้าเราจะมาเดินทางสายกลางเนี่ยผมหมายถึงแบบการค่อยๆ ปรับทัศนคติให้ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะไม่ใช่ว่าทำโดยเฉียบพลันหักดิบนะฮะอย่ารีบครับเบาๆครับเริ่มแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่าที่เราพอจะทำได้จะดีกว่านะครับไม่เกินตัวไม่เกินฐานะช้าๆครับจะได้พระเล่มโต <laughs> ยกตัวอย่างครับคอมพิวเตอร์ของคุณครับ ถ้าครั้งต่อไปคุณเกิดต้องการซอฟต์แวร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ แทนที่คุณจะไปดาวน์โหลดนะฮะ หรือว่าซื้อแผ่นปลอมเหมือนดังแต่ก่อนเนี่ยนะครับ คุณลองเลือกเปลี่ยนมาใช้แบบ freeware หรือว่าโปรแกรมประเภทแบบที่เขาเรียกว่า Open Source แบบอื่นเนี่ยที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เข้าท่าอยู่นะครับ
Open Source คือซอฟต์แวร์ที่มีการเปิดเผย source code ของโปรแกรม ผู้ใช้สามารถใช้และเผยแพร่ต่อได้ฟรี สามารถเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาได้ หรือนำมาพัฒนาต่อยอดเอง และเผยแพร่ต่อได้ฟรี
ใช่
ครับ ใช่
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
แต่ถ้าเรายังไม่อยากเปลี่ยนระบบปฏิบัติการไปหมดเลยทีเดียวแม่มันใช้กันมาตั้งแต่รุ่นโบราณกาลอยู่ๆจะมาบอกให้เลิกง่ายๆมันตกใจ โทษทีครับพอดีฝรั่งมันฝากมาเอางี้แล้วกันครับก็ลองค่อยๆเปลี่ยนไปใช้ทีละโปรแกรมก็ได้นะครับมากบ้างน้อยบ้างตามแต่กำลังศรัทธาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมครับบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เราเนี่ยต้องฝึกใช้โปรแกรมใหม่ๆนะฮะที่ยังไม่เคยชินซึ่งจะเสียเวลาทำหากินมากครับแต่คุณลองคิดดูสิครับว่าตอนแรกที่คุณฝึกใช้ Microsoft Windows นะฮะหรือว่า Microsoft Office นั้นเนี่ยนะครับคุณเนี่ยก็ต้องเสียเวลากับมันเช่นเดียวกันไม่ใช่เหรอครับลองอะไรใหม่ๆดูบ้างครับไม่แน่นะครับคุณอาจจะพบว่ามันแจ๋วกว่าที่คิดก็ได้นะครับแต่ประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องได้อย่างแน่นอนนะครับจากการใช้โปรแกรมถูกลิขสิทธิ์แบบนี้ก็คือ คุณจะไม่ต้องสุ่มเสี่ยงครับกับการถูกโจมตีของไวรัสครับหรือโทรจันนะครับที่อาจจะเป็นของแถมนะที่ไม่มีใครอยากได้จากการดาวน์โหลดของละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยนะฮอฟ พูดถึงเรื่องดาวน์โหลดเนี่ยนะฮะก็อดวกเข้ามาพูดถึงเรื่องภาพยนตร์กับเพลงไม่ได้เลยนะครับเนี่ยสำหรับภาพยนตร์นะครับผมก็เข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับว่าด้วยราคาตั๋วที่แพงมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วเนี่ยนะครับยังพ่วงด้วยราคาน้ำป๊อปคอร์นและนานาขนมขบเคี้ยวที่แพงมหาโหดนะครับเสียค่าตั๋วหนังแพงยังไม่พอนะครับยังต้องทนดูโฆษณาและตัวอย่างหนังที่บางเรื่องเนี่ยใช้เวลาเฉียดชั่วโมงครับ ก็เพราะแบบนี้แหละครับที่ทำให้หลายๆท่านตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะครับว่าจะเลือกดาวน์โหลดหรือว่ารอซื้อแผ่นผีมานอนดูอยู่บ้านให้สบายใจดีกว่าไหมแถมเรื่องคุณภาพเนี่ยนะครับหลายๆ ครั้งเนี่ยแยกไม่ออกจริงๆเลยนะครับสำหรับคุณภาพของแผ่นจริงกับแผ่นผีสมัยนี้นะครับโอ้โหมันแยกกันลำบากครับความชัดเนี่ยเป๊ะพอๆกัน ก็ไม่น่าสงสัยแล้วครับเพราะว่าบางทีเนี่ยก็มาจาก master เดียวกันเนี่ยแหละครับ อ๋ออาจจะมีอยู่นิดนึงนะครับก็คือแผ่นจริงเนี่ยนอกจากจะแพงกว่าแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้เสียอารมณ์อยู่บ่อยๆอีกต่างหากนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็น่าสงสารผู้ผลิตอยู่แล้วครับไม่มีใครดูแลเลยนะฮะแถมยังถูกซ้ำเติมไปมาไม่จบสิ้นทั้งมาเฟียทั้งรัฐหรือว่ามาเฟียรัฐรับมาเฟียเอาละครับก็คงโทษเขาลำบากแล้วครับถ้าเกิดเขาจะทำออกมาแต่หนังขยะขยะหนังทุนต่ำๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทำออกมาก็โดนก๊อปอยู่ดีแล้วครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับถ้าเกิดภาพยนตร์เรื่องนั้นดีนะครับมีคุณภาพแล้วก็ประทับใจคุณเนี่ยนะฮะจนน่าเก็บสะสมไว้ก็ซื้อเถอะครับอย่างน้อยแพ็กเกจของแท้เนี่ยมันก็ดูดีมีคุณค่ามากกว่าของก๊อปเป็นไหนๆนะครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครับผมคงมีปัญญาพูดให้คุณได้แค่นี้แหละครับ สู้นะครับ แต่สำหรับเพลงนะครับพี่น้องครับตอนนี้ค่ายเพลงต่างๆเนี่ยก็ระดมสมองครับทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมสารพัดเลยครับคุณผู้ชมครับถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไปนะครับก็อุดหนุนค่ายเพลงเขาเถอะครับให้กำลังใจศิลปินเขาบ้างเถอะหิว เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ